เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่าแผนการใหญ่ซ่อนอยู่เสมอครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสแผนการที่ว่านี้กัน ซึ่งก็คือเรื่องของกลยุทธ์ธุรกิจ 3 ระดับนั่นเองครับ ลองนึกถึงบริษัทอย่าง Amazon ก็ได้ครับ ตอนแรกเขาก็ขายแต่หนังสือใช่ไหมครับ แล้วทำไมอยู่ๆถึงได้ขยายไปทำธุรกิจอื่น โอ้โห แทบจะทุกอย่างเลยละครับ คำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้มันอยู่ในคำสั้นๆ แต่ทรงพลังมากคำเดียวเลยครับ นั่นก็คือคำว่ากลยุทธ์ครับ พูดง่ายๆ มันก็คือแผนการที่บริษัทใช้เพื่อเอาชนะในสมรภูมิธุรกิจนี่แหละครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ต้องบอกก่อนว่าแผนการที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การตัดสินใจปุ๊บปั๊บครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันคือโครงสร้างที่มีลำดับชั้นชัดเจนเลย ซึ่งเราจะมาดูกันครับว่าแผนการใหญ่ของบริษัทเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 3 ระดับอะไรบ้าง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามว่าการวางกลยุทธ์เนี่ยมันก็เหมือนกับการสร้างตึกสูงๆสักหลังหนึ่งเลยครับ มันมี 3 ขั้นตอนหลักๆ ที่ต้องทำไปพร้อมกัน 1. คือระดับองค์กร อันนี้เปรียบเหมือนพิมพ์เขียว ภาพรวมของตึกทั้งหมด 2. คือระดับธุรกิจ ก็คือแบบแปลนของแต่ละชั้น แต่ละห้อง และสุดท้าย 3. คือระดับปฏิบัติการ หรือก็คือการลงมือก่อสร้างจริงนั่นเองครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ชั้นบนสุดของตึกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือระดับองค์กรหรือที่เราเรียกว่าพิมพ์เขียวของทั้งบริษัทนั่นเอง ระดับนี้นะครับคือการตัดสินใจในภาพที่ใหญ่ที่สุดจริง ๆ ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยต้องมานั่งคุยกัน แล้วก็ตอบคำถามสำคัญให้ได้ว่า เฮ้ย เราจะลงไปเล่นในสนามไหนดี หรือบริษัทเราควรจะทำธุรกิจอะไรบ้าง ซึ่งคำตอบของคำถามนี้นะครับ โอ้โห มันจะกำหนดทิศทางของทั้งบริษัทไปเลย แล้วทิศทางที่ว่าเนี่ยนะครับ หลักๆ เลยจะมีอยู่ 3 ทางเลือกครับ ทางแรกเลยคือกลยุทธ์เติบโต หรือ growth strategy ก็คือการขยายกิจการเข้าไปอีก ไม่ว่าจะบุกตลาดใหม่ ออกสินค้าใหม่ๆ 2 คือกลยุทธ์คงที่หรือ stable growth ก็คือรักษาสถานะปัจจุบันไว้ เพราะอาจจะพอใจกับผลงานแล้ว และสุดท้ายครับ กลยุทธ์ถดถอยหรือ retrenchment อันนี้อาจจะฟังดูไม่ดีแต่บางทีมันก็จำเป็นนะครับ เวลาที่สถานการณ์ไม่เป็นใจก็อาจจะต้องยอมขายธุรกิจบางส่วนออกไป เพื่อรักษาภาพรวมไว้ครับ โอเค พอเราได้พิมพ์เขียวภาพรวมมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาลงรายละเอียดในระดับที่ 2 กัน นั่นก็คือระดับธุรกิจ ซึ่งคำถามสำคัญของระดับนี้ก็คือ แล้วเราจะเอาชนะคู่แข่งได้ยังไง ในระดับนี้นะครับ เราจะไม่ได้มองภาพรวมทั้งบริษัทแล้ว แต่จะซูมเข้าไปที่หน่วยธุรกิจแต่ละหน่วยเลยคำถามหลักๆก็คือ ในตลาดที่เราเลือกแล้วเนี่ย เราจะสู้กับคนอื่นยังไงดี มันคือการวางแผนเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าความได้เปรียบทางการแข่งขันนั่นเองครับ แล้ววิธีเอาชนะหลักๆนะครับ มันก็มีอยู่ 2 ทางใหญ่ๆ ทางแรกเลยคือความเป็นผู้นำด้านต้นทุน หรือ cost leadership พูดง่ายๆก็คือสู้ด้วยราคาทำยังไงก็ได้ให้ต้นทุนเราต่ำที่สุด แล้วก็ขายในราคาให้คนอื่นสู้ไม่ได้ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือการสร้างความแตกต่างหรือ differentiation อันนี้คือเราจะไม่แข่งด้วยราคา แต่จะทำให้สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมันโดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ คุณภาพ หรือแบรนด์ที่มันเท่กว่าคนอื่นครับ มาถึงระดับสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเป็นระดับที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะมันคือส่วนของการลงมือทำจริง ๆ นั่นก็คือระดับปฏิบัติการหรือ functional level ครับ นี่คือระดับที่เปลี่ยนแผนบนกระดาษให้กลายเป็นความจริงครับ แผนการใหญ่ ๆ จากข้างบนเนี่ยมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าทุกๆ แผนก ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การเงิน ฝ่ายผลิต ไม่ได้สร้างแผนย่อยของตัวเองขึ้นมาเพื่อสนับสนุนเป้าหมายเดียวกัน ลองนึกภาพตามนะครับ แผนกการตลาดก็ต้องมีกลยุทธ์การตลาด แผนกการเงินก็มีกลยุทธ์การเงิน ฝ่ายผลิต HR R&D ทุกส่วนต้องมีแผนของตัวเอง ทั้งหมดนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับนักดนตรีแต่ละคนในวงออเคสตราเลยครับ ที่ต้องเล่นเครื่องดนตรีของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ต้องประสานเสียงกันอย่างลงตัวด้วย เพื่อให้บทเพลงที่ยิ่งใหญ่ หรือก็คือกลยุทธ์ของบริษัทเราเนี่ยมันออกมาไพเราะและก็ประสบความสำเร็จครับ เอาละครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นไปอีก เราลองมาดูตัวอย่างแบบเร็วๆกันดีกว่าครับว่ากลยุทธ์ทั้ง 3 ระดับเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง เริ่มจากระดับบนสุดเลยนะครับ ระดับองค์กร ผู้บริหารตัดสินใจว่า เอาละเราจะกระโดดเข้าไปในตลาดกาแฟพรีเมียม พอได้ทิศทางแล้ว ระดับธุรกิจก็มารับช่วงต่อ แล้วก็กำหนดแผนว่า โอเค งั้นเราจะชนะด้วยการสร้างประสบการณ์กาแฟที่พรีเมียมที่สุด ไม่เหมือนใครที่สุด ซึ่งนี่ก็คือกลยุทธ์สร้างความแตกต่าง หรือ differentiation ชัดๆ เลยครับ และสุดท้ายครับ ระดับปฏิบัติการก็ลงมือทำฝ่ายการตลาดก็ไปหาเลยครับบล็อกเกอร์สายหรู ฝ่ายบุคคลก็ไปจ้างบาริสต้ามือเทพ ส่วนฝ่ายวิจัยและพัฒนาก็ไปเสาะหาเมล็ดกาแฟที่หายากที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันทำงานสอดคล้องกันหมดเลย มาถึงตรงนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกครั้งนะครับ หัวใจของเรื่องนี้ก็คือกลยุทธ์ธุรกิจเนี่ยมันมี 3 ระดับที่ต้องทำงานเชื่อมโยงกันเสมอ ระดับองค์กรจะตอบคำถามว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดี ระดับธุรกิจจะตอบว่า และเราจะชนะคู่แข่งได้ยังไง และระดับปฏิบัติการก็คือการลงมือทำจริง ๆ ในแต่ละวัน และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือทั้ง 3 ระดับนี้ต้องสอดคล้องกันเป๊ะๆ เหมือนตัวต่อจิ๊กซอว์เลยครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะไปไม่ถึงไหน แต่ถ้าต่อกันติดเมื่อไหร่ ก็จะนำพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ก่อนจะจบกันไปนะครับ อยากจะชวนให้ลองคิดเล่นๆครับ ลองนึกถึงบริษัทที่เราชื่นชอบสักบริษัทหนึ่งสิครับ แล้วลองมองดูว่าพอจะเห็นพิมพ์เขียว หรือแผนการใหญ่ของเขาบ้างไหม การลองนำกรอบความคิดนี้ไปปรับใช้นะครับ จะช่วยให้เรามองธุรกิจต่างๆ ได้สนุกขึ้น แล้วก็ลึกซึ้งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ